สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูได้เดินทางมาที่ศาลปู่อุดมนะครับ เพื่อจะมาขอโชคขอลาภให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรารอติดตาม รัฐบาลไทยหนึ่งกุมภาพันธ์กับแม่ครูนะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ
เอากองเงาได้บัดนี้กูบ่เอา
พ่อให้ลูกก็ให้คือกันเจ้าค่ะ
บ่เอาหนังบ่เอาหนัง
กองเงา
ค่ะ
เอากองเงา
กองเงาหาง่ายกว่าหนังอีก
กันพ่อให้ลูกก็ให้คือกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนครับ จะได้จำนาได้จะได้อันนี้เงิน
ลูกก็ให้ได้
เอา
โอ้จะเอาคนบ่ให้คืออะไร
ก็
มันกองเงา
เออมีกอง
เงาเนาะ
นะเอียงก่อนห้าหนึ่งเก้า
ว่าหาเก้า
เอาอีกละ
แอบ
เอาอีกละ
มันนั่นเล่นโอ้ย
ครับตรงตรงเลยครับเด้อ
ก็คือการ
กองเงาครับ
ก็คือการก็หกสองสองนั่นแหละ
กองเงาวงของใหญ่พุ่นละ
ลูกบ้านก็สิมา
เดี๋ยวไปดูปู่อุดมนะครับ
เป็นคนโง่ผู้ดีเบิ่งคุ้มบ้านปลาข้าวเด้อ
แอบ
เทวดา
ลงมาเนาะเซิร์ชปดเซิร์ชเหลือ มาเมดตีบัดนี้ กูเสียดายหนังเด้อ กูเล่นหนังก็ได้เล่นเป็นหนังผี
หนังผี เราบ่มัก
จะเป็นเรื่องเรื่องดอกเป็นเอามาให้เลยเนี่ย หนังกระดาษนี่ก็หนังผี
บัดนี้ผีย่านผีด้วยเอ้ยลูกหลานกูบ่เบิ่งพ่อคนแลหนีบ่เบิ่งเอ้ยกูเสียจังได๋ บัดนี้กูเอามาสูมเป็นหยังไก่กูตายหมด
เอาเอา ไปซุ่มมา
นี่เดี๋ยวป้าใหม่
ถือไม้นี่ละปูสิซื้อมาถวายไหม
ปฏิม
ไก่หน่อยกูหลายๆมึงเอาไฟมาตำไก่หน่อยกูตาย
โอ้ยลูกหลานบ่ฮู้ลูกหลานขอโทษลูกหลานโชคลูกหลานหลานลูกหลานสิซื้อมาถวายไม่ดอก
เอาเต่าตุนในคนบ้าน
ลูกหลานสิซื้อลูกหลานชาวบ้านปลาค้าวสิซื้อซื้อมาถวายไม่ดอกลูกหลานบ่ฮู้ก็เลยได้จูได้เผาบัดนี้บ่ฮู้แล้วก็สิบ่จูบ่เผาดอก
ว่ามันโหกยันโพบันยันโหกโพนั่นล่ะ
เอาละกูก็ให้ละละแปดหนึ่งเก้านั่น
แปดหนึ่งเก้านะครับนี่ครับ พ่อปู่อุดม
กองยาวคักๆละ
แปดหนึ่ง
โอ้มีสองที่ฟ้อนบ่ลงเนาะกองยาวนี่เนาะ
โอ้ยหลายอยู่
แปดหนึ่งเก้านะครับ
เออ
มันมีพ่อตอนนี้ล่ะ
เออนี่ยังสิ
แปดหนึ่งเก้านะครับ ปู่อุดมให้แล้วนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ
ของลูกบ้านหลานเมียงเด้อปู่
ปู่อุดมท่านชอบกองยาวนะครับ ท่านไม่ได้ชอบหนังนะครับนี่นะครับดูบาทของพ่อปู่นะครับ นี่นะครับ แปดหนึ่งเก้านะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับ แปดหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะครับงวดนี้
นี่เลย
ผู้บอกว่าอันอันรวยกับ
เพิ่นมานั่งผีลูกหลานเพิ่นหนีเบิด
อันนั่งอยู่แปดหนึ่งเก้าเนาะตอนแรกว่าจะเพิ่งเรา
บ่ได้
หนังผีสองเดือนแม่ครู
เรื่องอะไร
อนงแล้วก็สับปะเลอ
สับปะเลอ
โอ้ท่านก็จ้างหนังผีมาให้ผีดูเนาะ
บ่ได้จ้างเรื่องใดเขาจัดให้เองเลยแม่ครู แต่พี่จ้างสามเรื่อง
เพราะว่าเขาไปเบิด
สองเรื่อง ผมเลยไปยัดเขาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สาม แต่ว่าเขาสายแต่หนังผี
เพิ่นว่านิดหน่อยลูกหลานนี้หายเบิดบ่ได้เบิ่งฮอดหนัง
เขาจ้างแต่หนังผีเขาสายแต่หนังผีให้เพิ่น
มาปฏิทินก็จะใจพ่อบอกเขาเลขคุณแล้วเนี่ย บอกของเงาคุณแล้ว
แปด
แปดหนึ่งเก้าอยากได้กอง
นี่เราจะได้ของยาว
เพิ่นอยากได้กองยาวครับ
บอกศูนย์เก้างวดนี้บอกแปดหนึ่งเก้า
อยากได้กองยาว
ทำไมเก้าไม่ไปไม่มาเก้าทำไมมันถึงหยุดที่เดิมเพราะแหละ
มากองยาวพออยาก
เพิ่นอยากเบิ่งกองยาวท่าน
เก้าดีสิบดี
มากองยาวบ่มักหนัง หนังกับหนังกับผี
พ่อเลยสิได้บนหนังได้ไหม
บ่บนดอกก็ยังว่ากองยาว มีไอ้สองมันจะไปตัดกระโปรงไปอีกอยู่นั่น
ตอนนี้ยังซีสุนาอยู่บ่ต้องห่วงมวน
นี่นะครับแปดหนึ่งเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ